وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد. أما بعد، فيا أيها الناس. بسم الله الرحمن الرحيم. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. صدق الله العظيم. ขอความสลามัตรอมัตเมตตาปราณีจากอัลลอฮ์จงประสบแด่ท่านอาจารย์ตายุดีนลาติฟี ท่านอาจารย์มูฮัมหมัดบันดูมีป้อมขุนพงศ์และท่านดอกเตอร์นิรันดร์ขันธวิธิ ท่านพี่น้องมือเกียรติ ท่านตลอดจนผู้ที่จะร่วมเสวนาในวันนี้ทุกท่าน ท่านทั้งหลาย การจัดงานวันอีดิลฟิตรีในครั้งนี้เป็นครั้งแรก แต่เป็นงานเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการทดสอบว่าการจัดงานอย่างน้อยนี้จะมีผู้ให้การสนับสนุนมากน้อยเพียงใด ทั้งนี้เพราะเหตุว่าเรามีรายการวิทยุชุมชน Nurul Islam ที่เพื่อจะนำวิชาการศาสนามาให้กับบรรดาพี่น้องทั้งหลาย โดยเจตนาที่สำคัญเผยแพร่ความถูกต้องให้ท่านทั้งหลายทั่วๆไปให้รับทราบ ซึ่งมีเป้าหมายในโครงสร้างก็คือให้เรามาเข้าใจในโครงสร้างของศาสนาอิสลาม พยายามจะให้ทุกคนพูดโดยมีหลักการและเหตุผล ไม่ไปยุ่งเกี่ยวที่จะทำให้สังคมนั้นเดือดร้อน หรือขัดแย้งกัน การจัดวิทยุชุมชนในครั้งนี้ เราก็ใช้งบประมาณ สี่แสนกว่าบาท แต่ทุกอย่างหลายๆอย่างก็ยังไม่พร้อม หลังจากนี้ เมื่อได้งบประมาณสนับสนุนจากท่าน เราก็จะต้อง พยายามหาทาง ที่จะทำให้รายการของเราสามารถ ที่จะทำประโยชน์ให้กับผู้ฟังทั้งหลาย ให้ดีขึ้นต่อๆไป ซึ่งการจัดงานครั้งนี้ ก็ คณะกรรมการ ของสมาคมก็ไม่ได้ดิ้นรนอะไรมากนัก เพียงแค่ เป่าร้อง ทางวิทยุบ้าง ให้นักเรียนปอนอกเมื่อกลับไปบ้านบ้าง ส่วนใหญ่ก็จะเน้น คนภายใน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็มีการ จัดดื่มน้ำชาการกุศล เพื่อเป้าหมายดังกล่าว ในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมา เราก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านทั้งหลาย ไม่ว่าในเรื่องของการสนับสนุนอาหารของเด็กปอนอซึ่งขณะนี้ก็กลับไปบ้านหมดแล้ว สามว่าเหลืออยู่คนหนึ่ง คนคนภายในประเทศไทย คนนอกประเทศก็มีอยู่ ไม่กี่คน ก็ยังอยู่กับเราเมื่อสักครู่ก็ได้รับ งบประมาณเพื่อสนับสนุนการศึกษาด้วย เพราะเขามาต่างประเทศ มาจากแดนไกลข้ามเมืองมา แล้วก็เลย ให้การสนับสนุนด้วย สิ่งใดที่เราจะทำได้เราก็จะทำ แต่ที่สำคัญเราก็จะลืม เยาวชนภายในเราไม่ได้ เราก็เลยมีงบประมาณสนับสนุน การศึกษาเด็กกำพร้า เมื่อได้แจกรางวัลเมื่อสักครู่นี้ เท่าที่เราจะทำได้ก็ เรียกว่าพอสมควร สมาคมเรายังเป็นสมาคมที่เริ่มต้นพัฒนาให้ดีขึ้น ไปเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจที่จะต้องรับผิดชอบอีกอย่างของสมาคมก็คือ เราสร้าง อพาร์ตเมนต์สามชั้น สามสิบหกห้องราคา สี่ล้านแปดแสนบาท ขณะนี้ก็กำลังดำเนินการ ก่อสร้างแล้ว มีงบประมาณอยู่แล้วประมาณ สองล้านบาท งานที่เหลืออยู่นั้นก็ คิดว่าอินชาอัลลอฮ์ ก็คงจะได้รับการสนับสนุนจากบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย ภายในหนึ่งปีตามกฎตามสัญญาจะให้แล้วเสร็จ อินชาอัลลอฮ์หากอัลลอฮ์ตะอาลา ใคร่ ให้การดำเนินการของเราครั้งนี้ได้สำเร็จ ก็ขึ้นอยู่กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านทั้งหลายครับ ค่ำคืนวันนี้ก็คงจะมีบรรยากาศเยือกเย็น ฝนตกเล็กน้อย แต่ก็ไม่ ไม่เป็นอุปสรรคอันใดที่จะขวางกั้นท่านได้ โดยเฉพาะท่านประธานกล่าวรายงาน ได้ทราบว่าในงานนี้มี บรรยายพิเศษจากท่านด็อกเตอร์ อาจารย์มูฮัมหมัดอัลลอวีหอมสมพงศ์ จบด็อกเตอร์ด้านศาสนาตั้งแต่ปริญญาตรีที่ไคโร ปริญญาโทปริญญาเอก จากอาลีกาจากประเทศอินเดียด้านศาสนาเช่นเดียวกัน ท่านมีความรู้ เบื้องต้นจากมิฟตาห์ บ้านดอน ท่านมีความรู้มีความสามารถมีความจำแม่นยำมีความเข้าใจในด้านให้ความรู้แก่ท่านผู้ฟัง ถ้าหากว่าท่านพลาดในการฟังในค่ำคืนวันนี้ในหัวข้อเรื่อง ที่ทาง ผู้กล่าวรายงานบอกว่าหัวข้อเรื่องสุนนะห์ กับสุนนะห์วัลญะมาอะห์ มีเข้าสวรรค์ทั้งคู่หรือไม่ ถึงได้มีชื่อแตกต่างกัน สุนนะห์บาง กลุ่มสุนนะห์ก็ไม่ต่อวัลญะมาอะห์ อีกกลุ่มหนึ่งมีสุนนะห์วัลญะมาอะห์นี่มันแนวทางกันเดียวหรือเปล่า แล้วก็ถ้ามันแนวทางเดียวกัน ทำไมถึงไม่มีสุนนะห์แต่ไม่มีวัลญะมาอะห์ อีกกลุ่มหนึ่งมีวัลญะมาอะห์แต่ไม่มีสุนนะห์ แต่ว่า พวกเราทั้งหลายจะได้ทำความเข้าใจ แต่ถ้าท่านได้บอกว่า เข้าสวรรค์ทั้งคู่ก็อัลฮัมดุลิลละห์ อัลฮัมดุลิลละห์ ทุกคนก็จะได้ไม่ต้องไปคลองแคลงใจ และจะต้องไม่ไป ทำให้กระทบกระเทือนอีกฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด เพื่อให้ความสามัคคีมันเกิดขึ้นในสังคมเรา การจัดการครั้งนี้เราก็ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก มีร้านเพียงเล็กน้อย หลายคนจากกรรมการก็ไม่กล้าจะทำงานใหญ่ กลัวฝนตกมาแล้วเนี่ย จะไม่มีคนมาแต่ท้ายที่สุด เมื่อสักครู่นี้มีคน มาหนาแน่นพอสมควร ในช่วงที่มีการบรรยาย พิเศษจากด็อกเตอร์หลังจากผมไปเนี่ยอยากจะให้ท่านทั้งหลายมานั่งให้แน่น ราคาแพงมาก หากท่านไป ไม่ได้เข้ามานั่งอยู่เนี่ยท่านก็อาจจะไม่ได้ฟังเต็มเม็ดเต็มหน่วย เพราะว่าถ้าคุยกันอยู่ด้านนอกแล้วเนี่ยท่านจะได้ไม่ไม่ได้ความรู้เพิ่มเติม ผมก็ขอวิงวอนให้ท่านทั้งหลายนอกนอกจากนั้นแล้วจะได้เป็นกำลังใจแก่ผู้บรรยายพิเศษในค่ำคืนวันนี้ด้วย ซึ่งท่านทั้งหลายหายากที่ คนจบด็อกเตอร์ศาสนาโดยตรง ตั้งแต่เป็นตั้งแต่สนวีมาจนเป็นยาตรีจากไคโร มาถึงอาลิกาของประเทศอินเดีย ศาสนาอย่างเดียวที่ท่าน ผ่านการศึกษามาอย่างเต็มที่ ท่านจะได้ฟังกันอย่างเต็มอิ่ม เราอยากได้คนที่มีความรู้ด้านศาสนาตลอดอย่างด็อกเตอร์อย่างนี้มานาน ดังนั้นเมื่อเราพบแล้วเราก็จะพยายามมาให้การบริการแก่ท่านทั้งหลายด้วย เราจะตั้งสมาคมมา ไม่ใช่เพื่อเป็นธุรกิจ ของเราแต่เพื่อความอยู่รอดของเยาวชน ที่โรงเรียนจนแต่ เรียนดีเราก็จะสนับสนุน และที่สำคัญก็คือบรรดาครูบาอาจารย์ ของโรงเรียนที่นี่ จบมาหลายสถาบันจากประเทศอาหรับนอกจากจากเมืองไทยแล้ว ผมเองก็มีเป้าหมายว่าอยากจะให้ บรรดาครูบาอาจารย์ที่ เรียนไปจากที่นี่เมื่อจบมาแล้วจะให้อยู่รวมกัน ผมเองจะได้เบาภาระ จะได้ ไม่หนักใจว่ามี ลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาได้จบมามาเป็นตัวแทนเราได้ เราตายก็ใจนอนตาหลับ ว่ามี โต๊ะครูที่นี่ซึ่งเป็น ศิษย์ เดิม แล้วก็ มีความสามารถในการที่จะ นำสังคม ของหมู่อิสลามไป ให้ถึงฝั่ง ส่งกันเรื่อยๆไป ผมก็รับมาจากพ่อ จากรุ่นพ่อ ส่งมาที่ผม รุ่นพ่อส่งมาจากรุ่นแชร์ มาในสถาบันแห่งนี้ รุ่นพ่อก็ส่งผมเรียนและ น้องๆเรียน แล้วผมก็จะส่งต่อให้กับลูกหลาน ให้ดูแลสังคม ให้ราบรื่น ให้เจริญรุ่งหน้าที่สำคัญ ความสามัคคีต้องเป็นหลัก พยายามจะให้สังคมเป็นอันหนึ่งอันเดียวไม่ให้แยก แม้จะแยกความคิดความเห็นความอ่าน แต่นั้นเป็นธรรมดาแต่แยกทางด้านจิตใจร่างกายมันสมองไม่ได้ ต้อง เมื่อ มติส่วนใหญ่ออกมาอย่างไร คนส่วนน้อยจะเป็นครูหรือจะเป็นผู้นำอะไรก็แล้วแต่ ก็ต้อง ยอมมติในที่ประชุม เราเกิดในตำบลนี้ ในโรงเรียนนี้ แล้วก็อยู่ที่นี่เราก็ต้องสร้างสถาบันเราให้แผ่นดินสูงอย่าทำให้แผ่นดินต่ำ หมายความว่า บรรดาครูบาอาจารย์และเยาวชนตลอดจนกระทั่งคนเกิดที่นี่ อยู่ที่นี่จนตายอย่าพยายามทำชื่อให้เสียหายต่อสังคมของเรา ที่คน ทั้งประเทศส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขารู้จักสังคมของเรา จะต้องพยายามสร้างให้เป็นตัวอย่างในด้านสามัคคีให้ได้ ผู้บริหาร กรรมการมัสยิดสมาคมโรงเรียน กับครูสอนต้องเป็นเนื้อเดียวกัน อย่า พยายามจะไม่ให้ มีสองมาตรฐาน ใครเก่งใครดีใครขยัน ใครมารยาทดีในบรรดาโต๊ะครูทั้งหลายต้องเข้ามาเป็นผู้นำ เพราะในหลักการของอิสลามผู้อาวุโสได้กล่าวว่ายะซูลุรรอจุลุ บิลอิลมิวัลอาดับ ยะซูลุรรอจุลุบิลอิลมิวัลอาดาบี ชายคนหนึ่งที่จะเป็นนายคนได้ต้องมีความรู้และมีมารยาท นี่คือ บรรดาอุลามะบรรดาผู้อาวุโสได้ ให้ ความรู้และให้ข้อคิดว่า มารยาทต่อใครมารยาทต่อการทำความดีต่อพระเจ้าต่อรอซูลต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อผู้นำ ต่อบรรดาญาติพี่น้องต่างๆ ให้ทุกคนมีมารยาท เพราะมารยาทนี่มีส่วน สร้างตัวเองและสังคมให้อยู่รอด คนเราถ้าไม่มีมารยาท ขาดการนับถือสังคมจะล้มเหลว พอคนไม่นับถือกันก็ มันจะทำให้เกิดการแตกแยกไม่นับว่าคนนี้คือใคร คนนี้แม่ยายคนนี้พ่อตา คนนี้พ่อคนนี้ป้าน้าอา คนนี้ครูเรานี่บ้านเกิดเรา นี่ที่เราเรียนมาตั้งแต่เล็กอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าไม่นับตัวเหล่านี้สังคมจะล้มเหลว เราต้องนึกถึงคุณค่าแม้แต่น้อยนิดตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเราเป็นครูเป็นคนผู้ใหญ่ เราก็ต้องพยายามมีมารยาท ซึ่งเรากำลังพัฒนาโดยเฉพาะการจัดรายการวิทยุ มีความหมายดังที่กล่าวมาตอนแรกแล้วว่าเพื่อให้ครูบาอาจารย์ที่นี่และเยาวชนเรา ได้มีความกล้าหาญในการที่จะเป็นผู้นำ พยายามพูดพยายามให้ความเข้าใจทางวิทยุบ้างอะไรบ้าง แล้วคนไหนที่ดีมีความสามารถเราก็ส่งเสริมให้เขาออก เขากลับไปบ้านเขาจะได้ไปพัฒนา จะได้เก่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตอนนอกปีนี้ก็มีการอบรมกอรี มีการอบรมนักอ่านมุรตันแต่ไม่ได้ให้เป็นกอรีประกวด ให้เป็นกอรีแบบอ่านถูกเป็นผู้นำเป็นอิหม่าม ได้อย่างถูกต้องโดยเฉพาะส่วนตัวเพื่อให้ละหมาดนั้นใช้ได้เราจึงเชิญอาจารย์อิสมาเอล บุญมาเลิศ มาเป็นครูประจำโรงเรียนที่นี่ด้วย สอนห้าวัน จันทร์อังคารพุธพฤหัสและวันศุกร์ก็มีสอนผู้ใหญ่ เพื่อให้ผู้ใหญ่นั้นได้ อ่านกุรอานโดยเฉพาะ สุเราะห์ลาซิม ให้ถูกต้อง ก่อนจะจากโลกไป เราก็พยายามฝึกอ่านฟาติฮะห์ถูกต้องถ้าฟาติฮะห์ไม่ถูกต้องตัชชะฮุดไม่ถูกต้องก็อันตรายการละหมาดนั้นจะล้มเหลวจะไม่ได้ภาคผลอะไร ดังนั้นการจัดรายการวิทยุของเราพยายามฝึกลูกหลานนะ ให้เก่งถ้าเราไม่ผมไม่จัดไม่มีวิทยุ ลูกหลานที่จบมา ก็อาจจะ ไม่ค่อยจะ กล้าและว่าไม่ค่อยที่จะแสดงออกไม่ค่อยจะทำให้ ตัวเขาเองมีความสามารถ ในหลายด้านแต่ถ้าเมื่อออกมีวิทยุแล้วนี่เขาก็สามารถพูดได้ใครขยันดีขยันทำงานขยันพูด ก็ได้บุญมหาศาลชมชมคนทำความดีอะไรต่างๆท่านทั้งหลาย ผมขอ อัลลอฮ์ทรงประทานความดีงาม ให้แก่ท่านทั้งหลาย ที่มาให้เป็นกำลังใจในค่ำคืนวันนี้ ซึ่ง เป็นการเริ่มต้นของ สมาคม ที่จะหารายได้เพื่อวิทยุ เพื่อการศึกษาของเยาวชนซึ่งเราแบ่งออกเป็นสามอย่างด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลายมีพลานาพลานามัยที่สมบูรณ์ มีกำลังวังชา เพื่อจะได้แข็งแรงในการทำความดีส่วนท่านอาจารย์จยุดีนแกตั้งใจมาแต่พอมาถึงนี่แล้วเนี่ย ท่านก็ฝากสลามถึงพี่น้องด้วย ว่าท่าน ไม่สามารถขึ้นเวทีได้ให้ผมมาแทนเพราะว่ารู้สึกว่า ท่านเหนื่อย อ่า ก็ผมก็รู้สึกสงสาร ท่านอุตส่าห์มาในงานของเรามาเจอหน้าเจอตากันก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่มีบารอกัตแล้วที่ท่านอาจารย์ตะยุดินได้มาร่วมในงานเรา ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มาเป็นประธานในพิธีแต่ก็เป็นกำลังใจแก่พวกเรา ขอให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมตั้งใจกันฟังในค่ำคืนวันนี้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับอย่าลืมช่วยกันมานั่งเป็นกำลังใจหลังจากนี้ต่อไปวิเลตอฟีกวะลิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์